สวัสดีครับ หลังจากผ่านเทศกาลสงกรานต์มานะครับ ก็หยุดทำคลิปมาหลายวันนะครับ วันนี้ก็เริ่มที่จะทำคลิปใหม่ เป็นคลิปคำถามและคำตอบ ที่ 86 นะครับ ระดับมาตรวัดของแบบสอบถามเป็นมาตรวัดเรียงลำดับหรืออัตราส่วน เป็นคำถามจากท่านผู้ชมคลิปนะครับ ก็ส่งแบบสอบถามมานะครับ บางส่วนของแบบสอบถาม แล้วก็ถามว่าเป็นมาตรวัดเรียงลำดับหรืออัตราส่วนนะครับ ผมจะให้ดูตัวอย่างอื่นๆก่อนนะครับ ก่อนที่จะตอบคำถามนี้ ตัวแบบสอบถามตัวอย่างแรกนะครับ ก็จะเป็นส่วนที่2ครับ ผมเอามาแค่บางส่วนนะครับ จะเห็นว่ามีการใช้ว่าการแปลความหมายของระดับคะแนนนะครับ 5 มากที่สุด 4 มาก 3 ปานกลาง 2 น้อย 2 1 น้อยที่สุดนะครับ เป็นข้อตกลงระหว่างนักวิจัยกับผู้ตอบแบบสอบถามนะครับ ว่าต่อไปนี้เป็นระดับคะแนนนะครับ 5 4 3 2 1 ดังนั้นส่วนความคาดหวังและความพึงพอใจก็จะเป็นระดับคะแนนความคาดหวังกับคะแนนของความพึงพอใจ 5 4 3 2 1 ก็จะใช้สเกลดังข้างบนนะครับ ลักษณะนี้ถือเป็นค่าคะแนนและถือเป็น interval scale ได้ครับ ทีนี้มาดูตัวอย่างที่2นะครับ ตัวอย่างที่ 2 ที่ผมให้ดูเป็นส่วนของระเบียบวิธีวิจัยครับทำไมผมต้องเอาระเบียบวิธีวิจัยมาให้ดูนะครับ เพราะว่า ระเบียบวิธีวิจัยก็จะมีการกล่าวถึงแบบสอบถามครับว่าจะทำแบบสอบถามลักษณะอย่างไรนะครับ อันนี้ก็บอกว่าจะเป็น ประเมิน 5 ระดับนะครับ และก็ให้คะแนนครับ ซึ่งผู้ตอบเห็นด้วยอย่างยิ่งก็จะเท่ากับ 5 คะแนนนะครับ คะแนนจะเท่ากับ 5 ลักษณะนี้ก็ถือว่าเป็นข้อตกลงของนักวิจัยกับผู้อ่านนะครับ นักวิจัยกับผู้อ่านงานวิจัยนะครับว่าแบบสอบถามจะถูกเก็บเป็น 5 คะแนน สูงสุด แล้วก็ 4 3 2 1 นะครับ ตามลำดับ ทีนี้มาดูตัวแบบสอบถามครับ ในส่วนของแบบสอบถามนะครับ ก็จะไม่มีการอธิบายถึง ค่าคะแนนนะครับ ทั้งในคำชี้แจงของแบบสอบถาม คำแนะนำและหัวตารางนะครับ ไม่มีค่าคะแนนนะครับ และก็ไม่มีการกำหนดเลข 5 4 3 2 1 นะครับ ดังนั้นผู้ตอบนะครับ แบบสอบถามก็จะไม่รู้เรื่องนี้ครับ รู้เพียงแต่ว่าท่านเห็นด้วยอย่างยิ่ง เห็นด้วย ไม่แน่ใจ ไม่เห็นด้วย ไม่เห็นด้วยอย่างยิ่งนะครับ ซึ่ง การไม่กำหนด 5 4 3 2 1 ดังนั้นลักษณะนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็น ordinal scale นะครับ ไม่ใช่ interval scale เพราะว่าไม่มีคะแนนนะครับ หรือเป็นการกำหนดคะแนน ซึ่ง ความต่างระหว่าง 2 ช่องนะครับ ไม่สามารถระบุได้ว่ามีสัดส่วนที่เท่ากันครับ มาดูส่วนที่ 3 บ้างครับ ลักษณะนี้ยิ่งชัดเจนเลยครับ ว่าเป็น interval scale ไม่ได้ครับ แม้ว่าในระเบียบวิธีวิจัยจะกำหนดว่าเป็น interval scale ครับ เพราะว่าในระเบียบวิธีวิจัยกำหนดว่าส่วนนี้ก็คือคะแนนนะครับ ของ คำตอบนะครับ เช่น 5 4 3 2 1 นะครับ แต่ในแบบสอบถามนะครับกำหนดว่า ให้ ทำเครื่องหมายตรงกับความรู้สึกมากที่สุดนะครับ จริงที่สุดนะครับ ถ้ารู้สึกจริงที่สุด จะเห็นว่านะครับไม่มีการกำหนดเป็นค่าคะแนนนะครับ แต่เอาคำตอบลักษณะนี้เข้ามา การตอบลักษณะนี้เป็น ordinal scale ครับ และก็ไม่มีค่าคะแนน ไม่มีระดับคะแนน 5 4 3 2 1 นะครับ ดังนั้นลักษณะแบบสอบถามนี้เป็น ordinal scale นะครับ มากกว่าที่จะเป็น interval scale ทีนี้มาดูแบบสอบถามที่ 3 ครับ ลักษณะแบบสอบถามที่ 3 นี้ครับ ลักษณะเนื้อหาคำถามนะครับ เป็น ordinal นะครับ เพราะอะไร เป็นเรื่องความถี่นะครับ ความถี่ซึ่ง จะมากำหนดคะแนนซ้ำซ้อนอีกครั้งหนึ่งนะครับ อาจจะไม่เหมาะสมนะครับ อย่างเช่นว่าความถี่มากที่สุดมากปานกลางน้อยน้อยที่สุดนะครับ เป็นความถี่ที่ 1 2 3 4 5 คะแนน ลักษณะถ้าเป็นความถี่นะครับ น่าจะเก็บเป็น hard data หรือถามเป็นความถี่ไปเลย น่าจะเหมาะสมมากกว่าที่จะ ถามเป็น คะแนน 5 4 3 2 1 นะครับ เมื่อเปรียบเทียบนะครับ ส่วนที่เป็นระเบียบวิธีวิจัยนะครับ อันนี้คือ ส่วนจากระเบียบวิธีวิจัยกับนี้ส่วนที่ได้จากแบบสอบถามนะครับ จะเห็นว่า ในระเบียบวิธีวิจัยบอกว่าวัดด้วยคะแนน rating scale นะครับ 5 4 3 2 1 นะครับ ส่วนตัวนี้เป็นความถี่นะครับ จะเห็นว่าในส่วนของเนื้อหาตอนที่ 2 นะครับ อันนี้คือตอนที่ 2 ตอนเดียวกันนะครับ จะไม่มีคำว่าความถี่นะครับ จะดูดีๆเลยนะครับ ไม่มีคำว่าความถี่นะครับ ซึ่งสะท้อนให้เห็นว่า ข้อมูลในระเบียบวิธีวิจัยกับข้อมูลในแบบสอบถามเนี่ย ไม่สอดคล้องกันเท่าไหร่นะครับ ส่วนตัวนี้ใช้ความถี่นะครับ ถามว่าใช้ความถี่เหมาะสมไหม น่าจะเหมาะสมนะครับว่าท่านรับสื่อทางโทรทัศน์ มีความถี่มากน้อยประการใดนะครับ อันนี้อาจจะโอเคครับ แต่ในเนื้อของระเบียบวิธีวิจัยเองนะครับ ไม่มีความว่าความถี่นะครับ และก็กลายเป็นการกำหนดคะแนนให้นะครับ ดังนั้นถือว่ามีความแตกต่างระหว่างเนื้อหา ในระเบียบวิธีวิจัยและแบบสอบถามครับ ทีนี้มาดูต่อมานะครับ ในส่วนที่ เกี่ยวกับทัศนคตินะครับ อันนี้วัดเป็นระดับทัศนคตินะครับ จะเห็นว่าไม่มีการกำหนดเป็นคะแนนนะครับ มีเพียงเลขกำหนด กำกับไว้ 5 4 3 2 1 นะครับ ลักษณะนี้ก็ถือว่าเป็น ordinal scale ครับ แต่ในระเบียบวิธีวิจัยจะเป็น interval scale นะครับ เดี๋ยวเรามาเปรียบเทียบดูครับ ส่วนนี้เป็น เนื้อหาในระเบียบวิธีวิจัยครับ ส่วนนี้เป็นเนื้อหาในแบบสอบถามครับสองส่วนก็ควรจะตรงกันนะครับ อันนี้บอกว่ามีสเกล5 1-5 คะแนนนะครับ แต่ตัวนี้ไม่มีการระบุเป็นคะแนนนะครับ ถ้าท่านคิดว่าการเขียน 5 คะแนนมันเยอะนะครับ หรือ 4 คะแนนมันจะทำให้บรรทัด ตารางมันเทอะทะนะครับ เขียนเป็นระดับคะแนนทัศนคติข้างบนก็พอครับนะครับ เขียนเป็นระดับคะแนนทัศนคติข้างบนก็เพียงพอนะครับว่าต่อไปนี้เป็นระดับคะแนนนะครับ ซึ่งจะได้สอดรับกันระหว่างแบบสอบถามและระเบียบวิธีวิจัยครับ สำหรับตอบคำถามนะครับ มาตรวัดนี้ไม่ใช่อัตราส่วนหรือ ratio scale ครับ เพราะว่าไม่มีศูนย์แท้ไม่มีค่าศูนย์ แต่อนุโลมให้เป็น interval scale ได้นะครับ มาตรวัดนี้เป็นเรียงลำดับไหมนะครับ ดู จากคำอธิบายและหัวตารางประกอบนะครับ ต้องดู 2 ส่วนนะครับ อย่าดูในระเบียบวิธีวิจัยครับ เพราะว่าผู้ตอบคำถามนะครับ ผู้ให้ข้อมูลนะครับ ไม่ได้ไปตามดูในระเบียบวิธีวิจัยครับ ผู้ให้ข้อมูลจะดูเฉพาะในแบบสอบถามครับ ถ้าแบบสอบถามมีคำอธิบายอะไร หรือมีหัวตารางประกอบว่ามีค่าคะแนนครับ ก็ถือได้ว่าเป็น interval scale ครับ แต่ถ้าไม่มีนะครับ อาจจะมีความหมายว่าเป็น ordinal scale ครับ ถ้ามีก็เป็น interval scale ครับ ดังนั้นก็ควรจะดูที่หัวตารางคำแนะนำวิธีการหรือคำชี้แจงของนักวิจัยกับผู้ตอบแบบสอบถามด้วยครับ ทีนี้มาดูคำแนะนำเพิ่มเติมครับ งานวิจัยส่วนใหญ่ครับก็ต้องการให้มันค่าต่อเนื่องครับ หรือเป็น interval scale หรือนะครับเอาไปทำเป็นคะแนนเฉลี่ยได้นะครับ ในรายด้านรายมิตินะครับ ดังนั้นควรจะระบุคำว่าคะแนนในหัวตารางครับโปรดให้คะแนนความคิดเห็นนะครับ ถ้ามีโปรดให้คะแนนความคิดเห็น ดังนั้นตัวนี้จะถือว่าเป็นสเกลคะแนนแล้วนะครับดังนั้นก็ที่ 1 คะแนน 2 คะแนน 3 คะแนน 4 คะแนน 5 คะแนนนะครับ ทีนี้ ลักษณะแบบสอบถามนี้อีกประเด็นหนึ่งซึ่งผมจะเพิ่มเติมครับ ก็คือถ้าเกิดมีคนตอบว่าเห็นด้วยและไม่เห็นด้วยล่ะครับนะครับ ในกรณีที่เขาตอบ 1 2 3 4 5 นะครับ ไม่มีปัญหาครับ เราก็ลงโค้ดไปตามนั้น แต่ถ้าเกิดเขาตอบว่าเห็นด้วยครับ นักวิจัยจะลงโค้ดยังไง จะลง 5เหรอครับ หรือปัดลงนะครับ หรือจะลง ว่าไม่เห็นด้วยแล้วเท่ากับ1นะครับในกรณีนี้นะครับ5กับเห็นด้วยเนี่ยนะครับเป็นคนละตัวกันนะครับไม่ได้มีความหมายเดียวกันนะครับถ้าเกิดเขาคิดว่ามีความหมายเดียวกันนะครับเขาก็คงต้องวง5ครับ นะครับแล้วก็หรือไม่ก็วงทั้ง2อันพร้อมกันนะครับหรือถ้าไม่เห็นด้วยนะครับแสดงว่าไม่เห็นด้วยนี่น่าจะมีคะแนนน้อยกว่า1ด้วยซ้ำไปนะครับลักษณะนี้นักวิจัยจะลงโค้ดเป็น0หรือไม่สำหรับไม่เห็นด้วยและลงโค้ดเป็น5หรือไม่สำหรับผู้ที่เห็นด้วยนะครับดังนั้นถ้าเกิดลงโค้ด0กับ6นะครับก็จะเกิดปัญหาว่า คนอื่นอาจจะตอบ1-5นะครับแต่เคสนี้ตอบ0-6ดังนั้นจะเห็นความไม่สอดคล้องกันของมาตรวัดนะครับ ทีนี้มาขอสรุปกันครับปัจจุบันนะครับงานวิจัยที่เป็นลักษณะนี้ก็มีมากครับ ผู้ตอบแบบสอบถามก็คุ้นเคยกับการตอบแบบสอบถามนะครับดังนั้นจะมีคำว่าระดับคะแนนหรือไม่ ผมว่าก็พอหยวนๆกันได้ครับอนุโลมกันได้ครับอย่างเช่นตัวอย่างนี้บอกว่าไม่มีระดับคะแนนมันก็อนุโลมได้ครับว่าเป็นค่าคะแนนครับเพราะว่า ส่วนใหญ่งานวิจัยที่เราจะเจอกันก็จะเป็นประมาณนี้ครับ การที่จะไม่มีคำว่าคะแนนเข้าไปเนี่ย ก็ถือว่าอนุโลมว่าเป็นคะแนนได้นะครับ แต่นะครับถ้าเกิดเรานะครับจะทำแบบสอบถามนะครับแล้วมีการรัดกุมครับมีการกำหนดระดับคะแนนหรือนิยามการวัดทั้งในระเบียบวิธีวิจัย และในแบบสอบถามครับที่มีความตรงกันครับ มันก็จะแสดงถึงระดับคุณภาพของงานวิจัยชิ้นนั้นๆได้ดีครับ ยกตัวอย่างเช่นนะในระเบียบวิธีวิจัยเราบอกว่าเก็บเป็นคะแนนนะครับ5คะแนน4คะแนน3คะแนน2คะแนน1คะแนนนะครับเราก็ควรจะมีนะครับ สิ่งที่บอกให้ผู้ตอบแบบสอบถามรู้ว่านี่คือคะแนนระดับความพึงพอใจด้วยนะครับบางท่านอาจจะมองว่าการเขียน5คะแนน มันจะทำให้บรรทัดมันใหญ่ขึ้นหรือมันโตเกินไปนะครับหรือเกะกะเกินไปผมแนะนำให้ใส่คำว่าระดับคะแนนความพึงพอใจไว้ด้านบนแทนครับเพิ่มคะแนนนะครับระดับคะแนนความพึงพอใจไว้ด้านบนทีนี้ก็มีความหมายเดียวกันแล้วครับ ท่านสามารถติดตามผลงานต่างๆผมได้ใน YouTube ให้กำลังใจชอบใจกรุณากดไลค์ต้องการแบ่งปันกรุณากดแชร์ต้องการติดตามกรุณากด Subscribe ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับสำหรับท่านที่ต้องการเรียนสถิติและการวิเคราะห์ข้อมูลกับผมนะครับสามารถติดต่อผ่านอีเมลได้นะครับสวัสดีครับ